จัดสเปคคอมประกอบกับขุมพลังแห่ง Intel อย่าง Core i5-10400F มาพร้อมกับการ์ดจอ GTX 1660 Super ที่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ สำหรับสเปคเครื่องนี้จะเป็น CPU Intel Core i5-10400F Mainboard เป็น ASUS TUF B460 Pro Wi-Fi Gaming การ์ดจอเป็น GTX 1660 Super 6 GB จากแบรนด์ ASUS แรมให้มาเป็น 16 GB เป็น 8 GB 2 ตัว DDR4 Bus 2666 จากแบรนด์ Corsair SSD เป็น 500 GB NVMe M.2 จากแบรนด์ Kingston ครับ Power Supply เป็น 650 วัตต์จากแบรนด์ Antec ส่วนทางเคสเป็น ATX NX 400 จากแบรนด์ Antec ครับสำหรับต่อไปไปดูผลทดสอบของการเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่าครับ สำหรับเกมแรกครับผมเป็นเกม Battlefield 5 ตั้งค่าความละเอียดของภาพอยู่ที่ 1080p และปรับค่า setting อยู่ในระดับ Ultra ครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเกม Battlefield แล้ว เป็นเกมทำสงครามมีเอฟเฟกต์มากทั้งระเบิดทั้งควันและทหารจำนวนมากครับ แต่ว่า frame rate ของเกมยังคงอยู่ในระดับ 60-80 frame rate แถมยังใช้การ์ดจอเพียงแค่ 80% รวมไปถึง CPU เพียงแค่ 40% เท่านั้น บอกเลยว่าภาพลื่นไหลเล่นเกมไม่มีสะดุดจริง ๆ ครับ มาต่อกันเกมที่ 2 ครับ เกม Call of Duty Warzone ตั้งค่าความละเอียดของภาพอยู่ที่ 1080p และปรับค่า setting อยู่ที่ในระดับ High ครับ ซึ่งเป็นค่าสูงสุดในเกมนี้แล้วในระดับ Full HD สำหรับเกมนี้เป็นเกมที่กินสเปคค่อนข้างมาก แต่ว่า FPS ของเกมนี้ยังคงอยู่ประมาณ 90 เกือบถึง 100 ครับ ใช้การ์ดจออยู่ที่ประมาณ 98% และ CPU อยู่ที่ประมาณ 70%ครับ ส่วนทางด้านแรมนั้นใช้ไปประมาณ 12 จิกนั่นเอง ใครที่กำลังมองหาคอมที่เล่นเกม Warzone นี้แนะนำเลยครับ เครื่องนี้ถูกใจแน่นอนครับ
Deep breath, you'll be okay.
Positive
ID on the bounty target. Sort them out. Enemy dropping into the AO.
Back here. Deposit what you have.
Enemy dropping into the AO.
สำหรับเกมที่ 3 ครับ เป็นเกม Red Dead Redemption 2 เป็นเกมที่มีข่าวลือเรื่องกินสเปคอีกเกมหนึ่งเลย ซึ่งเราตั้งค่าความละเอียดของภาพอยู่ที่ 1080p และตั้งค่า setting อยู่ที่ในระดับ Ultra ครับ ในส่วนของการทดสอบเล่นเกมนี้ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ 40-60 frame rate แต่ว่าการ์ดจอนั้นจะใช้อยู่ที่ประมาณ 99% ซึ่งสังเกตภายในเกมครับ ไม่มีภาพสะดุดใดๆให้เห็นเลย แต่ว่า CPU นั้นใช้เพียงแค่ 33%เท่านั้นสำหรับเกมนี้เครื่องนี้เล่นได้ชิวๆเลยครับ มาอยู่กันเกมสุดท้ายครับเกม PUBG ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีก็ยังคงเล่นกันอยู่ครับ ซึ่งเราตั้งค่าความละเอียดของภาพอยู่ที่ 1080p และปรับค่า setting อยู่ที่ในระดับ Ultra ครับ ซึ่งเกมนี้เราไม่ต้องพูดเยอะเลยเรื่องรายละเอียด texture ต่างๆ เราจะเห็นได้ชัดเลยทั้งพื้นทั้งใบไม้ต้นหญ้ายังไม่สะเทือนกับเครื่องนี้เลย ซึ่ง frame rate เกมนี้จะอยู่ที่ประมาณ 90-110 frame rate ครับ ส่วนการ์ดจอนั้นใช้ไปที่ 97%และ CPU นั้นใช้เพียงแค่ 40%เองเท่านั้นสำหรับเกมในยุคนี้จะเกมไหนก็เล่นสบายๆเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับใครที่ชอบเครื่องแน่นๆอย่างนี้ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ www.advice.co.th กันได้เลยครับสำหรับใครที่อยากประกอบคอมสามารถเข้าไปปรึกษาได้ที่หน้าสาขากว่า 350 สาขาทั่วประเทศรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผ่านช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วอย่าลืมนึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ